มือดึง นี่เราตั้งแมปไป
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเลียบชายฝั่ง ของคุณจะอยู่ทางขวา
จอดไหน
จุดหมาย
คุณพี่เขาเดิน
เอาเลย รู้สึกว่าที่นั่งกูชวนหัวทิ่มยังไงไม่รู้
อืม กุ้งแช่น้ำปลา
กินเลย
เอาเลย เป็นไง
อร่อยมาก
สดไหม
ไม่สวย
มีกระเทียมโทนเนาะ
อืม มีกระเทียม มีมะม่วงมีพริก อืม
หอยคาง
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
อืม
เหนียวไหม
อร่อยไม่เหนียว
ฉีก
กรึบๆอ่ะ
ปลาเก๋าต้มยำ
อืม
ชิมเป็นไง
อืม
อร่อยไหม
อร่อยเปรี้ยวหวาน
ฮะฮะ
นี่ แล้วแต่ไข่เจียวหอยนางรม
ไข่เจียวหอยนางรม
อืมนี่
อืม
อืม
เป็นไง
อร่อย
อร่อยเลยใช่ไหม อืม รสชาติดี
ราดเลยป่ะ
ปลาโม่
มันราดด้วยไหม
คล้ายปลาทู ปลาโม่เขาให้มาสามตัว
ปลาม่งปลาม่ง
ปลาโม่งเหรอ
อืม อืมอร่อย
เหมือนปลาทูไหม
ไม่เหมือน หน้าคล้ายปลาทูแต่ไม่เหมือน เนื้อแน่นกว่า
โอเค ขอจบการรีวิวอาหารทุกอย่างไว้เพียงเท่านี้ไปกินก่อนนะ